สวัสดีทุกท่านครับ ถ้าจะกล่าวถึงพิมพ์พระ ยอดนิยมที่สุดในเมืองไทยนะครับ คงหนีไม่พ้นพิมพ์พระสมเด็จครับ แล้ววันนี้ผมมีพระสมเด็จปลุกเสกถึง 3 วาระด้วยกันครับ เป็นพระสมเด็จ 9 ชั้นแตกลายงา วัดโพธิ์ศรีสะอาดครับแม่ต้องบอกว่ารุ่นนี้ปลุกเสกถึง 3 วาระด้วยกันครับ เป็นวัดเก่าของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทครับ เดี๋ยวเรามาคอยติดตามชมกันครับว่าพระสมเด็จรุ่นนี้มีความสวยงามเป็นอย่างไร แล้วก็ผมมีรายการไหนมาแบ่งปันเพื่อนๆบ้างครับ เดี๋ยวเราไปคอยติดตามชมกันครับ พระสมเด็จ 9 ชั้นรุ่นหนุนดวงนะครับ ผ่านพิธีพุทธาภิเษกถึง 3 วัน 3 วาระใหญ่ครับ วาระที่ 1 วันที่ 4 กรกฎาคมปี 2567 ครับ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทครับ นั่งปกอธิษฐานจิตวัตถุมงคลที่ธรรมอุทยานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ วาระที่ 2 วันศุกร์ที่ 5 กรกฎาคมปี 2567 ครับ พระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยวัดป่าวังน้ำเย็นครับ วาระใหญ่ครับเป็นวาระที่ 3 นะครับ วันเสาร์ที่ 6 กรกฎาคมปี 2567 ครับ มีเกจิอาจารย์ร่วมปลุกเสกมากมายครับ อาทิเช่น หลวงปู่หนุน หลวงปู่อุดมทรัพย์ หลวงปู่โสภา หลวงปู่เถิงนะครับ พระอาจารย์เด่นดวงครับ และอีกหลายท่านครับ ถือว่าเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่มากๆครับสำหรับวาระ 3 ครับ หลังเดิมๆซีนเดิมๆจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ฮะ พระสมเด็จ 9 ชั้นแตกรายงานหนุนดวงนะ รายการนี้จะเป็นรายการแจกทานนะครับแม่จำนวนการสร้างไม่เยอะด้วยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมมาแกะให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ นี่ครับ นี่โอ้นี่ครับ จะมาในกล่องสี ขาวนะครับนี่ฮะ เขาเขียนว่าแจกทานนะครับ นี่ครับจะเป็นรายการเดียว ทั้งกล่องนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ เดี๋ยวผมมาส่องให้เพื่อนได้ชมกันครับ ชมองค์จริงกันนะครับสำหรับสมเด็จ 9 ชั้นนะครับ วัดจัดสร้างนะครับ รุ่นหนุนดวงนะครับ เป็นรายการแจกทานเป็นรายการที่ 17 นะครับ นี่ฮะ รายการที่ 17จำนวนการสร้าง 4,000 องค์นะครับนี่ฮะจะไม่ใช่รายการลุ้นนะครับ จะเป็นเนื้อเดียวทั้งหลังนะแน่ เดี๋ยวเรา มาติดตามชมกันเลยครับ นี่สีเดิมๆจะเป็นแบบนี้นะจะเป็นกล่องสีขาวนะครับ นี่ฮะมีซีนวัดมาด้วยนะ แม่นี่ครับ มาเปิดดูกันเลย กำมะหยี่สีแดงนะ อ๋อมีสติ๊กเกอร์แจกทานมาด้วยนะ นี่ครับนี่ฮะจะไม่ใช่รายการลุ้นนะครับ มาครับ โอ้นี่ครับ แม่นี่ฮะ นี่ครับโอ้ จะเป็นตอกใหม่ไอ้ด้านหลังจะเป็นปั๊มตายางนะ โอ้ด้านล่างจะเป็นโค้ดกำกับด้วยเลเซอร์นะครับ จะเป็นแตกลายงาทั้งหลังนะฮะ นี่ครับ โอ้โค้ดที่เจาะลึกเลยนะนี่ครับ หมายเลข780นะนี้0หรือ1 0นะ780นะครับตรงนี้ แม่นี่โอ้โหแตกลายงานะ ก็มีตอกสอนะครับโอ้มวลสารดีมากเลยนะ นี่ครับแตกลายงานะ อ๋อนี่ครับ เป็นรายการแจกทานนะครับ นี่ฮะ นี่ทำสอลงไปนะครับ มาปลุกเสกถึง3วาระนะครับสายสมเด็จนี่พลาดไม่ได้เลยนะที่ นี่ครับ นี่จะมีปั๊มตาวัดนะครับวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะ นี่ครับด้านล่างก็จะเป็นหมายเลขกำกับนะ เดี๋ยวเรามาลองเปิดชมอีกองค์นึงนะ นี่ครับ รายการแจกทานนะ สติ๊กเกอร์ติดหน้ากล่องไว้เลยนะแจกทาน รายการที่17นะครับ นี่ ปึ๊บอ๋อนี่ครับเหมือนกันนะฮะ นี่ครับจะเป็นรายการเดียวทั้งหมดเลยนะครับนี่ฮะ ท่านใดชอบเนื้อแตกลายงาก็ นี่ครับอ๋อพิมพ์คำว่าพิเศษข้างหลังนะอ๋อนี่ครับ อ๋อผมลืมดูนะเมื่อกี้นะ มีคำว่า นี่ครับ พิเศษนะครับอ๋อนี่ครับเลเซอร์ ยิงลงไปคำว่าพิเศษนะครับนะแตกต่างกับรายการลุ้นนะ นี่ครับอันนี้จะเป็นรายการแจกทานนะครับ นะฮะ แม่มีสอสลาต่อไปด้วยนะตรงนี้เนี่ยมันเรียกอะไร โอ้เมื่อกี้780อ๋อมาลังเดียวกันนะ อันนี้7อะไรเอ่ย7 9 2นะครับแม่ 780 792ครับ พลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับท่านที่ชอบสมเด็จนะ นี่ครับ ท่านใดที่กลัวเสียหายนะครับพระก็ให้ผมแกะก่อนส่งก็ได้นะครับนี่ฮะ ท่านใดอยากได้ซีลเดิมๆลุ้นหมายเลขก็บอกได้เลยนะครับแม่นี่ครับ นี่สำหรับรายการแจกทานจำนวนการสร้างเพียง 4,000 องค์เท่านั้นครับแม่ปลุกเสก3วาระวัดโพธิ์ศรีสะอาดครับ ท่านใดสนใจก็ทักทายกันมานะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเดี๋ยวมาพบกับเต้ยชนินทร์ได้ใหม่ใน EP ต่อไปนะครับสวัสดีครับผม